ทุ่มทันทีนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราทำบุญกันนะครับ
อ่าจะจะได้มีผิวพรรณที่สวยงามนะมีลูกเต้าแล้วก็อย่างเศร้าอย่างสวยไม่ไม่เป็นคนที่ไม่ไม่แก่อ่าครับ
ลองไปแล้วก็บอกให้แล้ว ทีนี้พอมันเอาเราว่าจะติดปัญหาจะหา
นะ รับส่วนบุญลูกครับส่วนบุญครับ
ไปตัวพา
ครับลูกได้น้อยชุบเสียอะไรยังรับรับเลยลูกรับเลยครับครับคนเก่งครับ
เอาน้ำเป็นใจอะไรอย่างเงี้ยคนไปว่า
ไปติดแบงค์แต่งใบโพเรียบร้อยครับอ่ะติดแบงค์แต่งใบโพบนหนังครับหนังหนังหนังครับ
ใจอะไร
ติดแบงค์แต่งใบโพเรียบร้อย
ไม่ใหญ่คน
เนี่ยเราก็มีโต๊ะอยู่
คนแก่ๆนะเขาบอกว่านะครับ
อ่ะมีโต๊ะอยู่ ครับ อ่ะนะหยอด
เอาไปเลยครับไปเจอกันเลยไม่ต้องไปรบกวนอาจารย์
นะ ครับ อ่ะนั่งเลยครับนั่งนั่ง
ไม่อยากไม่ไม่อยากไปรบกวนอาจารย์
นะ นะ ติดแบงค์แต่งใบโพเรียบร้อยก่อนอ่ะมันมีอยู่ห้าอย่าง
เส้นหลามีคำพูด
อ่ะติดแบงค์แต่งใบโพเรียบร้อย
เอาเลยเร็ว เอามาชุดเดียวเหรอ
อ่ะ
ไม่ต้องกับ
นะ
ก็เธอนี่อยู่ก่อน
มันจะหลับดอกไม้นะยอดยอดดูกับนะสิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่ว่าตามกำลังศรัทธานะ
ถึงพวกบาทที่ เออต้องต้องสร้างโลกเอาไม่เจ๊ขึ้น
อ่าเสร็จแล้วก็หลับดอกไม้นะหลับดอกไม้ธูปเทียน นะครับนะไม่มีแบงค์นะครับไปเล็กแบงค์
เอาได้เลย ลูกเอาได้เลยอ่ะเอามาดีเออ
นะ เล็กเลี้ยงเป็นแบงค์ตัวเล็กมาโอ้
ตอนนี้เราจ่ายบาทไล่ด้วยเลยไม่จ่ายด้วยเดี๋ยวนี้ตอนนี้พอด้วยนูเต็มเราได้น้อยไม่ดาวให้มันเต็มบาท
อ่านี่กับนานี่ครับ อ่านี่เรียกตรงนี้ครับดอกไม้ธูปเทียนยอดตรงนี้ครับ
ต้องให้มันเต็มบาท
อ่านี่ตัวเล็กนะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอาจารย์อ่าโน่อาจารย์บอกกับมานี่มานี่ครับ
เอามายี่สิบนะ ยี่สิบนะ
ของมดอ่ะ
เออ
มดมีอยู่ยี่สิบเอง
เออเราไปวันจันทร์จ่าย
ที่ของย่าที่ฝากมา
แล้วกันหลับดอกไม้ธูปเทียน
ที่ของย่าที่ฝากมาทำบุญอ่ะ
อ่านะ
ย่าให้มาสี่สิบ
แล้วอยู่ไหนละ
เราคือทำบุญก่อนนะเราทำบุญข้าดอกไม้ธูปเทียนครับ
ไม่อยู่ไหนละ
นะเดินมาจากนี้จากไหนนะ
เอาไปพ่อเลย
ไอ้ช่วยกันนะพูดจากนะ
อ๋อเออน้องบอกเลยว่าลองเต่าใจขึ้นไปเลยนะตอนเดี๋ยวบอกขึ้นข้างบนนะตอนเต่า
เนี่ย นะเกียรติความไปด้วยกันนะต้องร่มนะนะ เดินกว่างโอย เออลงแต่แต่แต่ดูตักนะปรับปรุงขึ้นโต
แย้มได้เอาไปขึ้นในข้างบนเลยนะคะ
นะ เรามาถ้าบุญขอมาขอบุญไว้กันวันนี้ครับนะทำบุญรวมจากตักบ้านรวมกันจะจะไปรวมต้นถ้าผู้ต้นรวมกันเหล็กเลี้ยงเทียนต่างครับ
ยี่อีกอีกยี่สิบสองไป
ไปตัวเล็กก่อน
อะไร
ไปตัวเล็ก
ต่อพระป่าลอยฟ้ายี่สิบบาท
มา มีเหรียญได้ยังมีแบงค์ได้ยังมัน
อ่าให้เต็มพี่น้องเอ้ยช่วยกันใช้ในบาทให้เต็ม
เปลี่ยนแบงค์มาก่อน นะไปแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์มาก่อน
มันเปิดเผยให้เต็มบาทเลย
ถ้ามีแล้วก็นะ
ดอกไม้ไปบูชาพระประธานก่อนนะคะ
ก็จะรับดอกไม้ธูปเทียนนะบริจาค
อ่าทีนี้พอตอนเดียวพอเต็มบาทเลยเจอกันนั่งโอ้ตรงนี้
ก็ ร่วมบริจาคนะ
ขึ้นข้างบนใช้รองเท้าไปด้วยนะคะเพราะมันร้อนมากค่ะ
อาจจะตู้บริจาค อ่ายี่สิบสามสิบก็ตามกำลังศรัทธาครับ ทุกคนมีต้น
อ่านี่กับ
เอายี่สิบ
อะไร
การพา
นะครับ
ต้น
เด็กมาทำบุญนะครับ
กันครับ
เดี๋ยวทำไปเล่นนู่นด้วยภาษานู่นน่ะ
อ่าเล็กแบงค์ตัวตัวแรก
พา
นั่น
ครับ
ตอนนั้นมีอะไร
แหละเดี๋ยวไม่
เข้ามาเลยพา
ตอนนั้นมีอะไร
เดี๋ยวไม่มีแบงค์แล้วนะ
อ่าเล็กแบงค์
อะไรนะ
เพื่ออะไรกับ
ตัวแรก นะ
ตอนนั้นมีมีจับของขวัญ
ก็เพื่อให้เขาได้เรียนรู้
กับจับไข่
ในการทำบุญ
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย
พอโตขึ้นเขาจะทำถูกตรง
ไม่มีตังค์ให้แล้วนะ
ไปไปเล็กแบงค์ตัวแรกครับ
เราก็เห็นพอเต้าต่ำแม่เต้าต่ำ
ตัวแรกตัวแรก
นะครับ
ก็เล่นนู่นด้วย
ไม่มีแล้วเนี่ยมีอยู่ยี่สิบแล้ว
เล่นสองครั้งพอ
พอเต้าตั้งพันนั้นแม่เต้าตั้งพันนี้ที่ล้างโตขึ้นก็ก็ได้ทำ
ไปแลกแบงค์
แล้วขึ้นข้างบนได้เลยนะคะใช้รองเท้าด้วย
แบงค์ก็แลกเลยครับ
นะครับ
นะคะ ไปจากบนนะ
มีแบงค์พันก็แลกแบงค์ร้อย
ไปไหว้พระก่อนนะมด
นะมีแบงค์ร้อยก็แลกแบงค์ยี่สิบ
จุดที่หนึ่งก่อนลูก
นะ เอามาติดแบงค์แต่งใบโพ
ไหว้พระนี่ก่อนนี่
โพเงินโพทอง นะก็โพเงินโพทอง
ไหว้พระก่อน
ถึงว่าวัดก่อน
จุดที่หนึ่งทางโน้นก่อนนะคะ
หัวลมโพล่มใจนะ
อาตีกองใช่นะครับตีกองใช่
ก็แลกหยอด
ถ้าว่าไม่เก็บไปก็ให้ขยับมาข้างล่างนะครับ
ต่อไปก็ไปปักที่ เจดีย์ทราย
ให้อยู่ข้างล่าง
ไป โรงเรียนนี้
พอข้างล่างเขาไม่ปัก
ลูกสง
ก็เอามาเสียบข้างล่างก็เสียบข้างหน้าที่นะครับ
ติดเม็ดทราย จากวัด นะครับ
อ่าถ้าไม่ได้ออก
หยอดตู้บริจาคนะครับ ก่อนที่จะรับดอกไม้ธูปเทียนครับ
อ่าเอามาไว้ข้างล่างเสียติดตรงล่างปลาเสียมั่ง
ทีละเล็กคนละน้อยเก้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทตามกำลังศรัทธาเพราะว่าเรามีกองบุญเยอะ
พอมาถึงก็เสียบข้างหน้าพี่เลย เพราะเพราะเขาเป็นคนที่ว่าจริงใจจริงจังสู้ครับ
มีกองบุญเยอะ หยอดหยอดตู้ก่อนครับ หยอดตู้
คนเสียบเผือนข้างหน้านั้นเป็นคนสู้ครับ
ครับเชิญลงเลี้ยงเชิญลงเลี้ยงเลยครับ
ไม่ใช่หลักเต่งข้างหลัง
นะ ไปลงครัว นะ
คนสมัยก่อนคนที่มีแผลข้างหลังก็ว่าขี้คลาด
นะครับเอาสองอันครับสองอันมันมีอยู่สองฝั่งสองฝ่ายครับมันมีอยู่สองกอง
ขี้คลาดอะไรเลยไว้เผือนควันเออ
นะ เจดีย์ทราย มีสองกอง
อ่านี่แหละครับ
ครับติดติดทั้งห้าอย่างเลยครับ ไปไป นะครับไปเลยครับไปนะไปฝั่งโน้นไปไปลงเลี้ยงไปลงครัวแกงวัวก็ยังมีพูดกันจริงๆ
กับที่ไล่คนกับก้อยเจ้า
พูดกันจริงๆมีที่ไหนครับเหมือนกับวัดต้นหนองไม่มีครับนะ
ลุงเล็กลุงเล็ก ที่นาพี่ได้กี่บาทตึ้ง
อ่านะไปลงครัวแกงวัวก็ยังครับ
เออ ได้กี่บาทได้ลุงเล็กนาพี่เล็กขึ้น
อ่า
พอผมบอกตึ้งนี่เป็นลุง
เหมือนกัน ออกแล้ว
ดอกไม้ไม่วางอ่ะมด
นะครับ
นี่ครับที่เจ้าเจ้าโพนะ
เพราะฉะนั้นบอกดังๆอีกครั้งนะครับให้ได้ยินกันทั่ว
เจ้า เจ้าวัดโพ นะ
เมื่อคืนนะพี่นะครับตอนเช้าผมเปิดออกแล้ว
ถูกกันเลย อ่า ไปลงครัวเลยครับ
รวมเบ็ดเสร็จ
ไปลงครัว อ่า
หนึ่งหมื่นสองพัน
เดี๋ยวก็มีหลุมดอกโดนก็มี
กว่าบาท
นะเราก็มีโรงทาน
หนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาท
เรามีอาหารมากมาย
ที่นี่วันตัดไว้เรือโรงนะครับวันที่สิบสามสิบสี่
ไปลงครัวไปลงครัว
จะต้องวันละ
ว้า
สองหมื่นบาท
มีหลากหลายดีครับไปลงครัวก่อน
นั่นขนาดพี่ก็ยังทำได้ขนาดนั้นแหละตั้งเราเป็นคนนี่
ครับการยัดบุญ
เออ
แต่ในโต๊ะด้านโน้นเจ๊
วันที่สิบสามนะครับ
ครับมันมีโต๊ะด้านโน้นได้ ได้ติดแป้งได้แต่งใบโพ
ถ้าเป็นมาลีเทวเทวมาลีเทวสะเดาตาดังนะครับ
นะ เริ่มมาจากโต๊ะแรกครับ
สี่หมื่น
แลกเหรียญเหรียญแบงค์
สี่หมื่นนะครับ
เสร็จแล้วก็
ที่นี่กาเจ้า
เรามาหยอดตู้บริจาคเข้ากับดอกไม้ธูปเทียน
กับผมก็คิดไม่เพลงว่าผมทำมานานแต่ถ้าบุคคลตัวไปวันละหนึ่งพัน
นะ อ่าเรา ชาตินี้ชาติหน้านะรวยไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนครับ
เขาเองด้วยนะ เขาไม่มาทุก
อ่า
อ่าแต่กับผมนี่
อ่า ที่มาจากไหนที่มาจากไหนครับ
เราทำกันมานาน ที่นี่บางคนว่าแล้วใจลุงเล็กไม่สร้างนี่ผมมีสร้างนะแต่เมียไม่ยอม
อ่าวัน ใหญ่ เท่าแก่เท่าแก่ทั้งนั้นนะครับ ใหญ่ นะครับ
มันบอกว่าวัวเด็กเองกล้าถ้าเรื่องนี้มันไม่ยอม
เอายินดีต้อนรับครับนะญาติบุญ
มันกลัวหลงล้านมันกลัว
ญาติบุญ นะ เสร็จแล้วก็ไปนะทานข้ ต่างๆครับ
ทีนี้ถ้าเราสร้างเราก็ต้องพาไปไหว้วัด
พอหยอดตู้กันหน่อยนะครับหยอดตู้กันคนละเล็กคนละน้อย
สร้างเนี่ยต้องพาไปไหว้วัดที่บ้าน ปั๊มนะปั๊มน้ำมันนะครับ
นะ ก็จะได้
เขาโยม
รับ
ใช้รถมาเติมให้รถล้นเขาไม่เข้าปั๊ม
ดอกไม้ธูปเทียน ครับ ถือว่าเป็น
แม่คุณ
เป็นการ
ที่จะก็ถูกซ่อมมาแหละที่ปิดเลยข้าไปเติมน้ำมัน
บูชา พระรัตนตรัย ครับ
<laughs> เออ
ครับ ติดแบงค์แต่งใบโพธิ์
ผมก็เลยไม่สร้างนะครับ
ติดแบงค์แต่งใบโพธิ์
ทีนี้ราคาสร้างประมาณหกหมื่น